อยากอยากบอกเลยว่าใช้ดีมาก เหมาะกับทุกสีผิวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราวอกแล้วก็ลอยด้วยสำหรับคนที่แบบผิวผิวคล้ำหรือว่าผิวแบบดำอย่างนี้นะคะ ไม่ทำให้ผิวของเราวอกแล้วก็ลอย เพราะเวลาที่เราทาทุกคนเขาจะช่วยปรับสีผิวของเราค่ะ ให้ขาว หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ คือจะปรับสีผิวของเรา หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นกันแดดที่ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันแสงแดดนะคะ ยังช่วยบำรุงผิวของเราไปในตัวด้วยนะคะ สารสกัดนะคะที่อยู่ในกระปุกเนี้ยค่ะ มีด้วยกันถึง แปด ตัวเลย ซึ่งแต่ละตัวค่ะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแสงแดดนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแพ้ต่างๆ ไม่ว่าจะแพ้เนื่องจากเจอแสงแดดหรือว่าผิวไหม้แดดอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะช่วยได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วย ลดความมันนะคะ ได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อเราทาแล้วค่ะทุกคนก็ไม่ทำให้ติดแมสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทาที่ใบหน้าให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ คือตัวนี้คือมุกทาไปแล้วรอบนึงแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะทาให้ซ้ำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แตะเพียงบางๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ ทุกคน เกลี่ยง่ายมากเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาแบบนุ่มจริงๆ นุ่มเหมือนกับปุยนุ่นจริงๆทุกคน ลองดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้จริงๆค่ะ ถ้าใครที่กำลังมองหากันแดดอยู่นะคะ กันแดดที่เป็นเนื้อแป้งค่ะ เวลาที่เราทากันแดดแล้วคือเขาจะเหมือนกับการที่เราทาแป้งไปในตัวเลยอย่างนี้นะคะ คือใช้กันแดดตัวนี้ตัวเดียว ไม่ต้องใช้แป้งตลับหรือว่าแป้งพับหรือว่าแป้งฝุ่นเลยนะคะ ทาตัวนี้ตัวเดียวแบบจบเลยนะคะ แบบไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อแป้งพับเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนียนมากนะคะ แล้วก็ละเอียดมากๆเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตเอ่อ นี่นะคะ ทุกคนหน้า อ่า แมทนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ไม่ติดแมสเลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตที่แมสนะคะ แมสของเขาจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ ไม่ติดแมสเลยนะคะ ใช้ดีมากๆ อยากให้ลองมากๆค่ะ